สวัสดีค่ะ ร้านภัทรกิจค้าพรมนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำพรมสังเวียนกันนะคะ เป็นสินค้าเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าไปมาดูกัน
กลางค่ะลูกค้า
ตัวนี้คือสวยมากเลยนะคะอ่าแพนกล้องดูนะคะ ให้ดูเนื้อพรมใกล้ๆนะคะ
นี่
ลูกค้า
นี่ นิ่มมาก ความหนาหนาเท่าไหร่คะ
หนาสิบมิลนะคะ ลูกค้า
โอ้โห สวยมาก
สวย สวยปังปุริเย่นะคะ สำหรับสีนี้นะคะก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ลูกค้าเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ แล้วก็จะแบบว่าแซมสีน้ำตาลลงไปนะคะ ตัวนี้จะสีไม่ฉูดฉาดนะคะ สบายตานะคะ ดูดูเรียบง่ายนะคะ ลูกค้าใช้ได้ยาวๆเลยก็คือดูแล้วมันไม่เบื่อนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็คือแบบว่าอ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้ชอบสีสันฉูดฉาดมากนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์เลยเพราะว่าใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ ลูกค้า ใช้ไปก็คือแบบไม่ดูเก่าง่ายอะค่ะ สีเนี้ยแม่ค้าแบบว่าแนะนำเลยตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่แบบว่าอะอยากไม่ได้สีฉูดฉาดมากนะคะ
ในกล้องสีสวยมากๆเลย ตอนนี้สต็อกของเป็นยังไงบ้างคะ มีประมาณนั้น อันนี้คือล็อตแรกเนอะ
ใช่
เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาอีก
แล้วมันก็จะหมดไปแล้วนะคะ
ใช่ แล้วมันก็จะหมดไปแล้วเพราะว่าหมดไวมากนะลูกค้า
ถ้าต่อมานะคะเป็นลายดอกไม้นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือ ตัวนี้จะไม่ค่อยแบบมีลวดลายอะไรมากนะคะ เป็นสีเรียกว่าสีพื้นเลยก็ได้ ก็จะมีเป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ความหนาก็สิบมิลเหมือนกันนะคะ ขนาดสี่คูณสี่นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ตามหาสีครีมนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสต็อกกันนะคะ ตามมาเลย โอเค ตอนนี้นะคะสต็อกของเราจะมีพรมอยู่เอ่อเรียกว่า สามประเภทแล้วกันนะคะ ไม่ใช่สามประเภทสิ ก็คือมีลายดอกไม้กับลายตารางอะค่ะสองลายขนาดสิบมิลสี่คูณสี่แล้วก็จะมีอีกขนาดหนึ่งนะคะสี่คูณสี่แต่หนาเอ่อสิบห้ามิลค่ะ ตัวนี้จะหนาหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แพนกล้องดูนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหนาสิบห้ามิลนะคะ ก็จะค่อนข้างหนาเลยนะคะลูกค้า ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่าคุ้มสุดสุด สุดสุดสุด ขนาดสิบมิลนะคะ ความหนาสิบมิล มีลายตารางแล้วก็ลายดอกไม้นะคะเหมือน ล็อตนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบผืนได้นะคะ ก็มีออกไปแล้วบ้างนะคะ บางส่วน ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ค้าทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ให้ให้ตรงนี้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ทักมาสอบถามได้นะคะ โทรมาสอบถามได้ แม่ค้ายินดีให้บริการนะคะ